มีกิจกรรมล่าสุดครับของทางนักรบสีน้ำเงินหรือว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับในวันนี้ 20 สิงหาคม 2564 ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสา สาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนครับนำโดยท่านนาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์นะครับหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะครับรวมทั้งจิตอาสาในพื้นที่ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับพร้อมทั้งฉายวิดีทัศน์พระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในห้วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับพร้อมทั้งสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนผู้มารับวัคซีนนะครับ มีผู้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 นะครับรวมในวันนี้ 850 คนครับณจุดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 อาคารธัมโมปทีโปโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ นางละมัดสดแสงจันทร์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 80 ค่ะ
ค่ะ เป็นคนในตลาดหรือเปล่าคะหรือเป็น
คนในตลาดค่ะ
ค่ะ วันนี้มาฉีดเข็มสอง
ค่ะฉีดเก็บ
เข็มแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีอาการอะไร สบายมากค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ปวดหัวตัวร้อนไม่มี
ค่ะ แล้ววันนี้มีอาการยังไงกลัวไหมวันนี้มาฉีดเข็มสอง
ไม่กลัว
ค่ะ
ค่ะ ก็ฉีดก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ย
จ้ะค่ะ
อืม <chuckles>
อยากจะให้คุณครูละมัดเชิญชวนสำหรับจะมีอยู่บางคนที่ยังแบบโอ้กลัวไม่กล้าที่จะมาฉีดอะค่ะ
ค่ะ ฉีดไปแล้วมันก็เราจะมีภูมิคุ้มกัน แต่มันก็ กันไม่ได้ 100% เราก็ต้องใส่แมสด้วย เออ แล้วก็ขอเชิญชวนพวกพี่น้องทุกคน ที่ยังไม่ได้ฉีด หรือกำลังจะฉีดแล้วก็ดีค่ะ ให้มาฉีดเถอะค่ะ พยาบาลเขาฉีดให้ก็ มือเบาเบาไม่เจ็บเหมือนมดกัดเนี่ย แล้วมันก็ไม่เห็นปวดอะไร ก็อยู่เฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนคุณครูก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนมีการเตรียมร่างกายยังไงบ้างคะ
เตรียมร่างกายก็เขาก็ไม่ให้ออกกำลัง ไม่ต้องออกกำลังค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆหน่อย พอฉีดเสร็จแล้ว ก็ดื่มน้ำมากๆค่ะ <chuckles>
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ข้าพเจ้านายสมชัยเจริญพุทธ เป็นข้าราชการบำนาญ ประจำ อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ครับ
ครับ
ว่าที่หมู่ 12 ฮะ ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
วันนี้รับวัคซีนไปเข็มที่เท่าไหร่แล้วครับ
เข็มที่ 2 ครับ
เข็มแรกมีอาการยังไงไหมครับ
ไม่มีอาการเลยครับ
ครับ วันนี้พอรับเข็มที่2ไปแล้วครับ มีความภาคภูมิใจหรือว่ามีความรู้สึกยังไงกับการสร้างภูมิให้กับตัวเองครับ
โอ้ดีใจครับดีใจมากเพราะไม่มีอะไรแล้วรู้สึกว่าสบายใจฮะอย่างเลยครับ
เราทำความเข้าใจยังไงก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนครับ ว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง มีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่เขาไปบอกเรายังไงบ้างครับ
เขาก็มี คำแนะนำก่อนทุกครั้งที่เราปฏิบัติแล้วก็ได้ฟังที่ 921 เนี่ยเขาได้บัตรยังไงยังไงผมก็ทำตามทุกอย่างนะครับ
ครับ
ผมขอขอบคุณมากๆฮะที่ได้บริการประชาชนอย่าง ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขณะเดียวกันในวันนี้ครับจิตอาสา 904 ก็ลงพื้นที่ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกครับ เห็นการทำงานของจิตอาสา 904 เป็นไงบ้างครับในวันนี้
โอ้ดีครับบริการสะดวกแล้วก็ ถ้า คิดว่าอยู่ในเกรดกับเกรด เอเลยครับครับ ดีมากครับ
ครับ
ลำหนึ่งโอ้มาเลยครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะดีใจมากเพราะไม่มีอะไรอันตรายเลยครับเราเพียงปฏิบัติอะไรตามที่เขาแนะนำมาให้อย่าง ที่ถูกต้องแล้วเราจะไม่ต้องไม่มีเป็นอะไรครับ พอไปฉีดแล้วกลับไปก็ เพราะว่าเขาคอยแนะนำให้เราปฏิบัติตามที่เขาแนะนำมาก็จะดีมากเลยครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา